มาตามคำเรียกร้องครับหลังจากอัปเดตได้มีการเปลี่ยนแปลงครับว่าเราจะปลดล็อกช่างก่อสร้างคนที่ หก ครับจะต้องทำแบบใหม่ครับหลายท่านอาจจะอ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับแก้วก็จะมาอธิบายเสริมนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับจะได้เอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้นะครับโดยแก้วจะอยู่ในโหมด Dev Build นะครับเป็นโหมดผู้พัฒนาครับซึ่งแก้วสามารถที่จะเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแก้วจะได้แนะนำเนาะโดยเรามาถึงครับต้องเป็นบ้านเก้าก่อนนะบ้านเก้านะครับสามารถที่จะลงทางฝั่งของนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นศูนย์ควบคุมบ๊อบนะครับ B จุด O จุด B จุดนะครับศูนย์ควบคุมบ๊อบนะครับอันนี้จะมาแทน auto นะโดยเราจะต้องซื้อครับมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนครับโดยมันจะบังคับให้เราเอาไปลงด้านซ้ายครับเดี๋ยวแก้ววางไว้ตรงนี้นะ อ่ะไว้ตรงนี้นะครับเมื่อเราลงไปนะครับมันจะมี quest ให้ทำครับ ยู ซี Quest ครับ สี่ Quest ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนบางอย่างครับทำให้หลายท่านอาจจะอ่านเงื่อนไขแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวแก้วจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะเรียงไปนะครับจาก quest ซ้ายไป quest ขวานะครับ quest แรกครับก็คือเราจะต้องปรับแต่งอาวุธในเมืองกลางวันให้กลายเป็น gear up นะครับให้กลายเป็นปรับแต่งได้นะครับทั้งสามชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวแก้วพาไป แก้วจะพาไปเมืองกลางวันครับโดยชมก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เลยนะครับโดยสิ่งที่เราต้องปรับแต่งมีอยู่สามชิ้นนะครับที่จะต้องทำเพื่อพาปลดผ่านเงื่อนไขนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือป้อมปืนใหญ่จะต้อง gear up นะครับก็มาทำให้มันเป็นปืนใหญ่คู่ปืนใหญ่เดียวได้นะครับก็สามารถที่จะกดที่ปืนใหญ่และกดปรับแต่งได้เลยนะครับมันจะมีเงื่อนไขบอกครับว่าจะต้องอยู่บ้านอะไรถ้าชมอยู่บ้านสิบเนี่ยก็สามารถที่จะปรับแต่งได้แล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นป้อมธนูก็สามารถที่จะปรับแต่งครับให้เป็นต่ำสูงได้นั่นเอง โอเคอาจจะแก้ปรับเป็นอย่างนี้ไว้นะครับแล้วก็ปืนโค้งครับสามารถที่จะปรับแบบปะทุได้นะครับหรือว่าจะแบบปกตินะครับก็สามารถที่จะมาปรับแต่งได้พอเราปรับแต่งสามชิ้นนี้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไปในเมืองกลางคืน โดยเราจะกลับไปเมืองกลางคืนครับแล้วก็มาที่ศูนย์ควบคุมบ๊อบนะครับโดยเราก็จะอัปเกรดกันครับก็กดปุ่มอัปเกรดเลย โอเคเราจะไปเลเวลสองแล้วนะครับเหลืออีกสามเลเวลนะครับก็จะเป็นรูปดาบครับเขาอาจจะบอกแล้วเราอาจจะอ่านแล้วงงครับอันนี้เนี่ยคือเขาจะให้เราครับทำการอัปเกรดทหารตัวใดก็ได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับให้เป็นเลเวลสิบแปดตัวใดก็ได้นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องอัปเกรดรถเข็นปืนใหญ่เป็นเลเวลสิบแปดครับแต่ตอนนี้เขาเปิดอิสระเลยนะครับผู้ชมอยากจะอัปเกรดตัวไหนให้กลายเป็นเลเวลสิบแปดก็ก็จัดไปเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นแก้วอาจจะแนะนำครับอันนี้แก้วอาจจะแนะนำครับว่าแก้วเห็นว่าตอนนี้เนี่ย meta ทางฝั่งของมังกรน้อยนะครับมันมาแรง แก้วอาจจะอัปเกรดนะครับเดี๋ยวแก้วขออัปเกรดห้องทดลองดวงดาวก่อนนะ อ่าโอเค และในนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเกรดตัวใดก็ได้นะครับให้เป็นเลเวลสิบแปดก่อนเลยผู้ชมชอบตัวไหนครับชอบเปก้าก็อัปเกรดเปก้าก่อนเลยชอบรถเข็นปืนใหญ่ครับก็อัปเกรดก่อนเลยส่วนแก้วนะครับแก้วจะเน้นทางฝั่งของมังกรน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันใช้ได้ดีเลยนะครับแก้วก็กดอัปเกรดไปแล้วก็กดซื้อเวลาเลยครับแล้วก็อัปเกรดเพิ่มอีกหนึ่งเลเวล แล้วก็ซื้อเวลาเลยนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะได้เลเวลสิบแปดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า quest มันสำเร็จไหม ก็กลับไปที่ส่วนควบคุมบ๊อบนะครับโดยแก้วจะกดเข้าไปเนี่ยครับ quest ก็เสร็จแล้วนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดไปเลเวลสามได้ ก็ประมาณนี้เลยบางท่านนะครับอาจจะไม่ได้อัปเกรดมังกรน้อยครับเลือกอัปเกรดตัวที่ใช้เวลาน้อยแล้วก็ใช้ราคาถูกครับจะได้ทำได้ไวแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถที่จะทำได้เหมือนกันต่อไปนะครับเป็นรูปโล่นะครับเขาให้เราทำอะไรเขาจะให้เราอัปเกรดอาวุธหนึ่งชิ้นนะครับชิ้นใดก็ได้นะครับในเมืองกลางคืนให้เป็นเลเวลเก้าหนึ่งชิ้นเมื่อก่อนเนี่ยก่อนอัปเดตครับเราจะต้องอัปเกรดเทสลามหาปลายครับให้เป็นเลเวลเก้าอย่างเดียวเลยครับแต่ตอนนี้เขาเปิดให้อิสระเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะอัปเกรดอะไรได้บ้างครับก็เลือกเลยครับผู้ชมอยากจะอัปเกรดอะไรก่อนครับอาจจะอัปเกรดเตาปิ้งย่างอาจจะอัปเกรดปืนโคกหลายกระบอกครับที่เราสามารถที่จะไปเลเวลเก้าได้นะครับก็แล้วแต่ครับผู้ชมจะดันมาเป็นยังไงครับซึ่งแก้วมีคำแนะนำนะถ้าผู้ชมอยากที่จะให้ไวครับอยากให้มันไวนะแก้วแนะนำให้อัปเกรดปืนใหญ่ครับโดย ปืนใหญ่ ราคาจะอยู่ที่สามล้าน สามแสนครับมันถูกที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลาอัปเกรดเพียงแค่แปดวันอ่ะแก้วลองอัปเกรดดูนะครับตรงนี้พอแก้วกดอัปเกรดครับให้กลายเป็นเลเวลเก้าครับเรามาดู quest กัน ก็เรียบร้อยนะครับเราทำ quest เสร็จทันทีนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมจะอัปเกรดเลเวลไหนก็ได้เลยอัปเกรดอันไหนก็ได้เลยครับให้เป็นเลเวลเก้าหนึ่งป้อม ต่อไปครับที่เป็นปัญหาเลยนะครับที่หลายคนบ่นครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องอัปเกรดผู้กล้าครับให้กลายเป็นเลเวลสามสิบนั่นเองแล้วทีนี้เนี่ยพออัปเดตใหม่มาครับเราจะต้องอัปเกรดเป็นผู้กล้าเป็นเลเวลสี่สิบห้าหลายคนตกใจครับเฮ้ยทำไมเพิ่มไปเยอะเลยคือคือว่าพอเราขึ้นมาเป็นบ้านแปดแล้วนะครับบ้านเก้าแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อผู้กล้าใหม่ได้ครับก็คือคอปเตอร์ประจันบานครับแล้วเราซื้อมาเราจะได้เลเวลสิบห้าทันทีครับอ่ะสมมติว่าคุณผู้ชมอยู่บ้านแปดครับชมอัพ Battle Machine เนี่ยหุ่นยนต์มาเป็นเลเวลยี่สิบห้าครับนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมบวกอีกสิบห้าเลเวลนะครับก็จะกลายเป็นเลเวลสี่สิบขาดอีกแค่เพียงแค่ห้าเลเวลนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดได้แล้วนะครับเดี๋ยวแก้วลองอัปเกรดให้ดูนะ อ่ะแก้วอัปเกรดไปนะครับโดยแก้วอยู่ในเดบิวต์นะสามารถที่จะใช้ เพชรได้นะครับก็กดไป ก็เพิ่มห้าเลเวลนะครับเท่ากับว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับเราได้ผู้กล้าใหม่ด้วยนั่นเองโอเคอีกหนึ่งเลเวลนะครับเดี๋ยวแก้วจะอัปเกรดไป แล้วก็เป็นเลเวลสามสิบแล้วนะครับบวกกับอันนี้นะครับก็เป็นอันไซน์นะครับเป็นคอปเตอร์อีกเลเวลสิบห้านะครับก็จะกลายเป็นเลเวลสี่สิบห้าครับเราสามารถที่จะมาอัปเกรดทางฝั่งของบ๊อบได้แล้วนะครับก็เรียบร้อยครับก็สามารถที่จะอัปเกรดได้แล้วเนาะซึ่งการอัปเกรดผู้กล้าครับผู้ชมจะอัปเกรดทางฝั่งของ Battle Machine ให้กลายเป็นเลเวลสามสิบก็ได้นะครับหรือว่าจะอัปเกรดทางฝั่งของคอปเตอร์ให้กลายเป็นเลเวลยี่สิบก็ได้เลยนะครับมันบวกกันอยู่แล้วนั่นเองกดอัปเกรดเสร็จปุ๊บเราก็จะปลดล็อกผู้กล้าคนใหม่นะครับเป็นบ๊อบนั่นเองโอเคแล้วต่อไปนะครับเขาจะบังคับให้เรานะครับทำการวางศูนย์ควบคุมบ๊อบนะครับโดยเราจะไปที่หมู่บ้านกลางวันกันนะครับก็อันนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์ควบคุมครับให้คุณผู้ชมวางไปนะครับโดยแก้ววางไว้มุมซ้ายแล้วกัน ก็กดไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ช่างก่อสร้างคนที่หกแล้วนะครับโดยอัปเดตใหม่นะครับจะไม่เหมือนอันเก่านะครับเมื่อเราวาง ศูนย์ควบคุมบ๊อบแล้วนะครับทักกระต๊อบของบ๊อบเนี่ย ลงไปนะครับเราจะได้ช่างก่อสร้างอีกหนึ่งตัวมาเพิ่มเลยนะครับนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องย้ายไปไม่มาแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เมืองกลางวันเราจะมีช่างก่อสร้างได้สูงสุดหกคนนั่นเองแล้วก็เมืองกลางคืนครับเราจะมีช่างก่อสร้างสูงสุดสองคนก็คือช่างก่อสร้างยอดฝีมือครับหรือว่า Master Builder นะครับกับทางฝั่งของ auto นั่นเองโอ้วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับแก้วบอกก่อนนะครับว่าแก้วอยู่ใน dev build นะก็เลยสามารถที่จะมาทำ present ให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับเผื่อท่านใดที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเราจะต้องทำ quest สี่ quest เหมือนเดิมครับแต่ว่า quest มีการปรับแปลงใหม่นะครับให้เรายืดหยุ่นขึ้นนะครับดีขึ้นนะแต่ว่าอัปเดตใหม่เนี่ยทำให้เราปลดล็อก ปลดล็อกบ๊อบได้ได้โอเคมากขึ้นนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือปรับแต่งอาวุธในเมืองกลางวันให้ครบทั้งสามอาวุธก็คือป้อมปืนใหญ่นะครับป้อมธนูแล้วก็ป้อม mortar ชิ้นที่สองครับก็คืออัปเกรดฐานทั้งตามหนึ่งตัวให้เป็นเลเวลสิบแปดนะครับตัวไหนก็ได้นะครับอยากจะอัพมังกรน้อยก็เป็นเลเวลสิบแปดเลยหรืออยากจะอัพรถเข็นปืนใหญ่ก็จัดไปเลเวลสิบแปดนะครับเราก็จะเสร็จไปอีกหนึ่งอันหนึ่ง quest นะครับต่อไปอันที่สามครับก็จะเป็นอัปเกรดอาวุธขั้นต่ำหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับให้กลายเป็นเลเวลเก้านะครับจะอัปเกรดอาวุธชิ้นไหนก็ได้อย่างที่แกแนะนำไปคือปืนใหญ่นะครับเพราะว่ามันราคาถูกแล้วก็อัปเกรดไม่นานต่อมานะครับก็จะเป็นการอัปเกรดผู้กล้าอันนี้เนี่ยปรับใหม่นะครับให้เป็นเลเวลสี่สิบห้าเพราะเราจะซื้อคอปเตอร์นะครับได้มาเพิ่มอีกสิบห้าเลเวลนะครับก็อัปเกรดไปเลเวลสี่สิบห้าก็สามารถที่จะทำ auto สำเร็จแล้วนั่นเองยังไงแก้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสามารถที่จะปลดล็อก auto นะครับหลายคนอัพแก้วเสริมอีกอันหนึ่งนะครับว่ามีคนถามมานะครับว่า พี่แก้วเราควรที่จะเล่นเมืองกลางคืนหรือไม่นะครับแก้วว่าอย่างน้อยๆนะครับท่านผู้ชมจะไม่เล่นนะครับแก้วอยากจะให้ผู้ชมปลดล็อก บ๊อบก่อนนะครับก็คือปลดล็อกช่างก่อสร้างคนที่ หก ก่อนครับพอปลดล็อกแล้วนะครับจะไม่เล่นก็ก็ตามใจเลยนะครับแต่ว่าเรามีช่างก่อสร้างเพิ่มนะครับในอนาคตที่เกมอัปเกรดครับมีบ้าน สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นมา เราจะได้อัปเกรดได้ไวขึ้นนั่นเอง อันนี้แก้วก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้ว สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.